ฝึกโยคะกับจอยที่บ้านวันนี้เป็นโยคะเอาใจหนุ่มๆหน่อยนะคะโยคะสำหรับผู้ชายหรือใคร Downward facing dog ค่ะ แล้วรวบขาชิดค่ะ Dog split นะคะ ส่งขาขวา ขึ้นเหนือเพดาน แล้วก้าวเท้าขวาตรงกลางระหว่างมือค่ะ ถอยหลังนิดนึงตึงขาหน้าแน่นๆแล้วลุกขึ้นยืนค่ะหายใจเข้าส่งแขนขึ้นหาเพดาน ลำตัวเหยียดยืดนะคะค่อยๆดันสะโพกลงหาพื้นครึ่งหนึ่งเนาะ หายใจออกเอนตัวไปทางด้านหน้าค่ะเก็บซี่โครงอยู่นะ ถ่ายน้ำหนักไปที่เท้าหน้าค่ะ แล้วค่อยๆงอเข่าซ้ายยกเข่าซ้ายขึ้นมาด้านหน้าค่ะ หายใจออก ลดแขนสองข้างลงข้างลำตัวค่ะ ลดขาซ้ายลงเกือบถึงพื้นค่ะ เดี๋ยวขอขยับนิดนึงเดี๋ยวเราจะเตะขาซ้ายไปด้านหน้านะ ขึ้น ลงเท้าไม่แตะพื้นนะขึ้น หายใจออกลง ทีนี้ยกกลับขึ้นมาค่ะ หายใจเข้า ตัวตั้งตรงนะแขนไหล่ผ่อนคลาย ค้างไว้ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ ส่งขาซ้ายไปทางด้านหลังไกลๆค่ะ มือค่อมเท้าขวาค่ะ ราบหลังเท้าวางเข่าซ้ายลงค่ะ ดึงเท้าขวาแน่นๆค่ะ หายใจเข้ายกลำตัวขึ้นแล้วดึงสะโพกลงหาพื้นเหมือนเราจะส่งมือติดพื้นเลยนะ ยืดหน้าเข่าซ้ายด้านหน้านะคะ กดเท้าขวาแน่นๆนะ เด้งลำตัวกลับขึ้นมาค่ะแล้ววาดแขนขึ้นประนมสูงค่ะ Eagle arm นะคะแขนซ้ายอยู่ด้านล่าง เอามือซ้ายประกบกับมือขวาค่ะ หายใจเข้ายกหน้าอกขึ้นแล้วค่อยๆดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะไหล่ไม่ห่อหูนะ ตึงเท้าขวาแน่นๆนะคะ สะโพกดันไปด้านหน้าค่ะ จากนั้นกลับขึ้นมาค่ะ คลายแขนออกค่ะ ยกแขนวาดขึ้นเหนือศีรษะค่ะแล้วลดมือลงวางพื้นค่ะ ก้าวเท้าขวาคู่เท้าซ้าย ลงลำตัวไปทางด้านหน้าเข่าคางวางพื้น สไลด์ตัวขึ้นเป็น up dog แล้วโด่งสะโพกขึ้น downward facing dog ค่ะเดี๋ยวเราจะสลับทำอีกข้างหนึ่งนะคะ ขยับเท้าสองข้างชิดกันข้างซ้ายยกขาซ้าย split คว่ำสะโพกลงนะ ค้างไว้3 2 1โก่งหลังก้าวเท้าซ้ายตรงกลางระหว่างมือค่ะ เดี๋ยวเราจะขึ้น high lunge นะคะกดเท้าซ้ายแน่นๆแล้ววาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะค่ะ ตึงเท้าซ้ายแน่นๆ เก็บซี่โครงดีๆ จากตรงนี้เอนไปด้านหน้าครึ่งทางค่ะ แขนแนบ ข้างหูนะคะถ่ายน้ำหนักไปด้านหน้า แล้วค่อยๆยกเท้าขวาขึ้นค่ะ ไหล่ไม่เกร็งนะ นี่ดีดขาขวาไปด้านหน้าค่ะเอามือลงข้างลำตัวเนาะ หายใจออกลดลงไม่โดนพื้นนะคะหายใจเข้ากลับขึ้นมา หายใจเข้าลดลง หายใจออกยกค่ะ หายใจเข้าลงค่ะอีก2 ครั้งค่ะ ยกขึ้น ลงตัวไม่แกว่งนะ ขึ้นค้างไว้ค่ะระหว่างค้างอย่าลืมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยาวๆค่ะ ค่อยๆถอยขาขวาไปด้านหลังไกลๆค่ะ ลดมือวางลงพื้นลดเท้าขวาวางลาบหลังเท้าลงค่ะ ดึงเท้าซ้ายแน่นๆเอามือวางที่หน้าขาซ้ายก็ได้ค่ะแล้วดันสะโพกไปด้านหน้าค่ะ ค้างไว้ตรงนี้สักครู่ค่ะหรือใครจะเอามือทิ้งลงหาพื้นให้เข้าใกล้พื้นให้ได้มากที่สุดแบบนี้ก็ได้ค่ะ เอา option ที่ตัวเองรู้สึกโอเคเนาะ ยกตัวขึ้นมานิดนึงแล้ววาดแขนสองข้างขึ้นหายใจเข้า หายใจออก eagle ค่ะแขนขวาอยู่ล่างแขนซ้ายอยู่บนพันข้อศอกค่ะ จัด ให้มืออยู่กลางใบหน้าค่ะ หายใจเข้ายืดอก แล้วค่อยๆดัน ลำตัวไปด้านหน้าค่ะ ไหล่ไม่ห่อนะ เอาไหล่ลงแต่ยกอกขึ้นนะคะ หายใจเข้าตั้งตรง แล้ววาดแขนสองข้างขึ้นเหนือศีรษะ หายใจออกมือวางข้อเท้าค่ะ แล้วถอยเท้าซ้าย คู่เท้าขวาสู่ท่าวิญญาสะอีกรอบค่ะเข่าค้างวางพื้นค่ะ ลอยตัวขึ้นเป็น up dog แล้วกลับไปที่ downward facing dog ค่ะ กดส้นเท้าติดพื้นนะโยงสะโพกขึ้นหาเพดานกดหัวไหล่หางหูค่ะ หายใจเข้าเลื่อนตัวไปด้านหน้าสู่ท่า plank ค่ะ ยุบศอกย่อลำตัวลงแล้วลากหลังเท้าสไลด์ตัวขึ้น จตุลังกาค่ะ Cobra pose เนาะ ค้างไว้ละใน cobra สักครู่ค่ะ ระหว่างค้างท่าอย่าลืมหายใจเข้าออกลึกๆยาวๆนะคะ กดหลังเท้าลงพื้นแน่นๆค่ะหายใจออกค่อยๆวางหน้าอกวางศีรษะลง เหยียดแขนสองข้างไปด้านหน้าค่ะ เท้ายังติดพื้นอยู่นะเท้าไม่ลอยนะ ปากขึ้นมาค่ะ เสร็จแล้วใช้แขนซ้ายอ้อมหลังไปจับปลายเท้าหรือข้อเท้าค่ะ อ่ะอ้อมแขนซ้ายค่ะขออภัยแขนซ้ายกับขาขวานะ พร้อมแล้วหายใจออกให้หมด หายใจเข้าแล้วเตะขายกหน้าอก ใช้มือช่วยพยุง แล้วเราค่อยปล่อยมือขวาลอยขึ้นจากพื้นค่ะ ให้รู้สึกยืดไปยาวๆนะเตะขาขึ้นสูงหายใจออกค่อยๆวางลงค่ะ พับตัวลงค่ะ
เหยียดแขนซ้ายกลับมาด้านหน้าค่ะสลับข้างค่ะ พับขาซ้าย
แล้วส่งแขนขวาไปด้านหลังค่ะ เอาแขนขวาอ้อมหลังไปค่ะจับไปที่ปลายเท้าหรือข้อเท้านะคะจับให้แน่นๆนะ พร้อมแล้วไป เตะขาขึ้น ยกหน้าอกขึ้นใช้มือซ้ายประคองไว้ก่อนได้ ถ้าไหวยกแขนซ้ายขึ้นด้วย ลงค่ะ
วางหน้าผากลงที่พื้น
ทีนี้เราจะทำโอโพสเลยนะ พับเข่าสองข้างแล้วก็แขนอ้อมหลังไปจับที่ปลายเท้าหรือข้อเท้าก็ได้นะคะ
เก็บเท้าสองข้างมาใกล้ๆกัน หายใจเข้าหายใจออกค่อยๆ
ยกลำตัวแตะ เตะขาขึ้นหาเพดานหน้าท้องจะอยู่ที่พื้นนะ ขาจะลอยขึ้น บีบเข่าเข้าหากันนะ ยกหน้าอกขึ้น
แล้วก็วางค่ะ สะโพกลดลงค่ะลดลง ศีรษะวางที่พื้นค่ะ
บิดศีรษะ มองไปทางด้านซ้ายหรือด้านขวาก็ได้ค่ะสโลว์ดาวก่อนเริ่มฝึกเนาะ
หรือใครจะอยู่ในท่าจระเข้ก็ได้นะคะเอามือประสานกันไว้ด้านหน้าแล้วเอาหน้าผากวางที่มือค่ะกางขาออกเท่ากันกับแมทเนาะ พักในท่าจระเข้ slow down ก่อนเริ่มฝึกนะคะ
แล้วค่อยๆตะแคงตัวยกตัวกลับขึ้นมาค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะหวังว่าโยคะบำบัดในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะแล้วมาเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ถ้ามีคำถามคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เจอด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ